นิทานเรื่อง ธนูทองคำกับกวางพันปี การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมขอบป่าลึก มีเด็กหนุ่มชื่อคำน้อย เขาเป็นลูกชายชาวบ้านธรรมดา แต่มีพรสวรรค์ด้านการยิงธนูที่ไม่มีใครเทียบได้ ตั้งแต่ยังเล็ก คำน้อยช่วยพ่อออกล่าสัตว์ เพื่อนำเนื้อมาทำอาหาร และแลกเปลี่ยนเป็นเสบียง เขายิงธนูแม่นยำจนเพื่อนๆในหมู่บ้านต่างยกให้เป็นนักแม่นธนูแห่งหมู่บ้าน อย่างไรก็ตาม คำน้อยไม่ชอบการฆ่าสัตว์เพื่อความสนุก เขาเลือกยิงเฉพาะเมื่อจำเป็น และมักปล่อยสัตว์ตัวเล็กๆ ให้รอดชีวิตเสมอ สิ่งนี้ทำให้เขาเป็นที่รักของชาวบ้าน และยังเป็นเพื่อนกับสัตว์หลายชนิดในป่า ข่าวลือกวางพันปี วันหนึ่ง ขณะที่คำน้อยกำลังซ่อมคันธนูใต้ร่มไม้ใหญ่ มีชายชราผู้เดินทางผ่านมา เขาเล่าเรื่องราวที่ชวนตื่นเต้นว่า ในป่าลึกทางเหนือ มีสัตว์ในตำนาน กวางพันปี ผู้ครองเขาแก้ววิเศษบนหน้าผาก ใครได้ครอบครองเขาแก้ว จะมีพลังรักษาโรคและอายุยืนเป็นร้อยปี คำเล่าลือนี้แพร่ไปอย่างรวดเร็ว นักล่าหลายคนจากหมู่บ้านและเมืองใกล้เคียง ต่างเตรียมอาวุธเพื่อออกล่า แต่ชายชราก็เตือนว่า กวางพันปีไม่ได้ถูกล่าได้ง่ายๆ มันฉลาด รวดเร็ว และมีพลังแห่งธรรมชาติคุ้มครอง คำน้อยฟังแล้วไม่ได้คิดอยากได้เขาแก้วเพื่อตัวเอง แต่เขากังวลว่า หากนักล่าโลภมากจับมันได้ กวางพันปีอาจถูกฆ่า และพลังแห่งป่าจะสูญสลาย คืนนั้นคำน้อยฝันแปลก ในฝันมีหญิงสาวลึกลับ สวมชุดสีเขียวมรกตยืนอยู่กลางป่า เธอยื่นคันธนูสีทองส่องแสงให้ พร้อมพูดว่า คำน้อย เจ้าถูกเลือกให้ปกป้องกวางพันปี นี่คือธนูทองคำอาวุธแห่งผู้พิทักษ์ มันจะไม่ปลิดชีวิตสิ่งมีชีวิต หากเจ้าตั้งใจเพียงเพื่อหยุดยั้ง ไม่ใช่ฆ่า เมื่อคำน้อยตื่นขึ้น เขาพบคันธนูทองคำวางอยู่ข้างตัวจริงๆ มันเบา แต่มีกลิ่นหอมของไม้โบราณ สายธนูเป็นเส้นไหมทองส่องประกาย เขารู้ทันทีว่านี่คือภารกิจจากบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คำน้อยเตรียมเสบียงเล็กน้อย ข้าวเหนียว ห่อเกลือ น้ำดื่ม และลูกธนูไม้ไผ่ เขาเดินทางเข้าสู่ป่าลึกตามเส้นทางที่ชายชราบอก ในป่า เขาพบสัตว์น้อยใหญ่ ทั้งนกยูงสีฟ้าสด กระรอกเผือก และกระรอกบินที่คอยนำทาง สัตว์เหล่านี้เหมือนจะรู้ว่า เขามาเพื่อช่วยกวางพันปี จึงไม่กลัวและยังชี้เส้นทางให้ แต่การเดินทางไม่ง่าย เขาต้องข้ามลำธารเชี่ยว ปีนโขดหินสูง และหลบฝูงหมาป่าที่กำลังล่าเหยื่อ คืนหนึ่ง ขณะนอนพักใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นใกล้ๆ คำน้อยลุกขึ้นพร้อมธนูทองคำในมือ ชายสามคนในชุดหนังสัตว์เดินออกมาจากความมืด พวกเขาถือหอกและหน้าไม้ ใบหน้ามีรอยยิ้มโลภมาก ไอ้หนุ่ม เจ้าก็มาล่ากวางพันปีสินะ ชายหัวหน้าพูด คำน้อยส่ายหน้า ข้ามาเพื่อปกป้องมัน พวกนักล่าหัวเราะเยาะ งั้นเจ้าก็คือศัตรูของเรา พวกเขาพุ่งเข้ามา แต่คำน้อยใช้ธนูทองคำยิงลูกศรพิเศษออกไป ลูกศรไม่แทงร่าง แต่กลายเป็นเถาวัลย์ทองคำพันแขนขาพวกนักล่าไว้แน่น กลับบ้านไปซะ ป่านี้ไม่ใช่ที่ของคนโลภ คำน้อยพูด ก่อนจะปล่อยให้พวกเขาหนีไปอย่างอับอาย หลายวันผ่านไป คำน้อยเดินลึกเข้าไปจนถึงหุบเขาที่เงียบสงัด หมอกขาวลอยคลอรอบป่า และเสียงน้ำตกดังอยู่ไกลๆ แล้วเขาก็เห็น กวางพันปี มันสง่างามราวภาพสัน ขนสีขาวนวลปนทอง ดวงตาลึกและอ่อนโยน ที่หน้าผากมีเขาแก้วเรืองแสงอบอุ่นส่องประกายท่ามกลางหมอก เมื่อกวางมองตาเขา คำน้อยรู้สึกถึงความสงบและพลังชีวิตไหลผ่านหัวใจ แต่ทันใดนั้น เสียงปืนดังขึ้น นักล่ากลุ่มใหญ่กว่าเดิมโผล่มาจากด้านหลัง พวกเขาตั้งใจจะยิงกวางพันปีให้ตาย คำน้อยกระโดดมาขวางหน้า เขายิงธนูทองคำอย่างรวดเร็ว ลูกศรเปลี่ยนเป็นเถาวัลย์ทั่งหนาเป็นกำแพง ป้องกันกระสุนไม่ให้โดนกวาง นักล่าเริ่มโกรธ และพยายามล้อมเขา แต่คำน้อยวิ่งไปรอบๆ ใช้ลูกศรสร้างเถาวัลย์พันแขนขา และดึงอาวุธออกจากมือพวกนั้นได้ กวางพันปี ใช้กีบเท้าตรึงพื้นหญ้าให้เติบโตสูง ปิดเส้นทางไม่ให้นักล่าเข้าใกล้ ในที่สุด พวกนักล่าก็ถอยหนีไป ทิ้งเพียงร่องรอยความพ่ายแพ้ หลังจากเหตุการณ์สงบ กวางพันปีก้าวเข้ามาใกล้คำน้อย มันโน้มศีรษะลง ใช้เขาแก้วแตะที่หน้าอกเขา ทันใดนั้นคำน้อยรู้สึกถึงพลังอ่อนไหลเข้ามา เหมือนร่างกายแข็งแรงและหัวใจเต็มไปด้วยความสงบ เสียงในใจของกวางพูดขึ้นว่า เจ้ามีหัวใจที่ไม่โลภ ปกป้องธรรมชาติและชีวิตอื่น พลังแห่งเขาแก้วนี้จะอยู่กับเจ้า เพื่อให้เจ้าดูแลป่านี้ตลอดไป จากนั้นกวางพันปีก็ก้าวเข้าสู่หมอก และหายไป เหมือนเป็นเพียงตำนานอีกครั้ง คำน้อยกลับหมู่บ้านพร้อมธนูทองคำ เขาไม่บอกใครถึงสิ่งที่ได้รับจากกวางพันปี แต่เขาใช้พลังนั้นช่วยรักษาคนป่วย และทำให้พืชผลในหมู่บ้านเจริญงอกงาม ชาวบ้านสังเกตว่า ตั้งแต่คำน้อยกลับมา ป่าและหมู่บ้านดูอุดมสมบูรณ์ขึ้น เขายังคงออกเดินป่าเป็นครั้งคราว ไม่ใช่เพื่อล่า แต่เพื่อดูแลและปกป้องสัตว์จากนักล่าโลภมาก ข้อคิดสอนใจ 1. ธรรมชาติและสัตว์ป่ามีคุณค่ามากกว่าเป็นเพียงทรัพยากร 2. หัวใจที่ไร้ความโลภย่อมนำมาซึ่งพลังอันยิ่งใหญ่ 3. การปกป้องสิ่งมีชีวิตอื่น คือการปกป้องโลกทั้งใบ